คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีเก็บตก3สำนักดัง เลขเด็ดมาเร็ว เลขล็อกใบดำ และเลขซองแดง แต่ก่อนจะไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับเลขเด็ดมาเร็ว 2 งวดล่าสุดก็หลุดไปนะ มีเข้าในงวด 17 มกราคม และก่อนหน้านั้น งวด 1 มีนาคมนี้น่าจะต้องเข้าแล้วนะ เลขเด็ดมาเร็ว 3 ตัวบนเม็ดเดียว 907 2 ตัวตัดจะได้ 90 97 กับ 07 ล่างให้เด่น 1 วิ่ง 1 2 ตัวเม็ดเดียว 19 เลข 90 97 กับ 19 ก็เป็นเลขที่สวย และก็ตรงกับหลายๆสำนักเลยนะ มาลุ้นกันว่าเลขเด็ดมาเร็ว งวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับเลขล็อกใบดำ 2 งวดล่าสุดก็หลุดไปเหมือนกันค่ะ มีเข้าในงวดก่อนหน้านั้นก็คืองวด 17 มกราคมที่เข้า 16 นะคะ มาลุ้นกันต่องวด 1 มีนาคม เลขล็อกใบดำให้ 3 ตัวเม็ดเดียว 618 ตัดเล่นจะได้ 61 68 กับ 18 2 ตัวมี 19 กับ 14 ก็มีติดเลขดังอย่างเลข 68 19 กับ 14 ด้วยนะคะ ซึ่ง 3 หางนี้ก็ตรงกับหลายๆสำนัก และก็ตรงกับฝันเป็นจริงด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขล็อกใบดำงวดนี้จะเข้าไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ และมาปิดท้ายกันกับเลขซองแดง งวดล่าสุด 16 กุมภาพันธ์ หลุดไปนะคะ แต่งวด 1 กุมภาพันธ์เขาทำผลงานเข้า 90 ค่ะ สถิติ 5 งวดก็เข้าได้ 3 งวดอยู่นะ งวดนี้ต้องมาแล้วค่ะ 1 มีนาคม เลขซองแดง สั่งวิ่ง 9 ตัวเดียว 9 ล้านเปอร์เซ็นต์ 3 ตัวมี 914 กับ 918 2 ตัวมี 19 94 98 14 กับ 18 เลข 914 19 94 กับ 14 4 ตัวนี้ก็ตรงกับเลขหลุดวงในเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขซองแดงงวดนี้จะมาไหม ก็ขอให้ทั้ง 3 สำนักกลับมาทำผลงานเด็ดๆในงวดนี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปสรุปเลขชนเด่น 39 สำนักค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ